ติดตามและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ บริหารจัดการฤดูฝนปี 2566 และรับมือกับปรากฏการณ์เอลนีโญ วันที่ 7 สิงหาคม 2566 ที่โครงการชลประทานตราด นายธำรงศักดิ์ นคราวงศ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานตราด ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์น้ำ และการบริหารจัดการฤดูฝนปี 2566 ซึ่งทางโครงการชลประทานตราดมีแผนบริหารจัดการน้ำที่ใช้ในการสนับสนุนการอุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศ การท่องเที่ยว การเกษตร และภาคอุตสาหกรรม โครงการชลประทานตราดมีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในความดูแลรวม 7 แห่ง ปัจจุบันสถานการณ์น้ำในอ่างทั้ง 7 แห่ง มีปริมาณเกณฑ์น้ำพอใช้ 30-70% 1 แห่งคือ อ่างเก็บน้ำเขาระกำ 70.34% เกณฑ์น้ำดี 4 แห่งคือ อ่างเก็บน้ำบ้านมะนาว 94.94% อ่างเก็บน้ำคลองสโหน 86.80% อ่างเก็บน้ำห้วยแร้ง 98.26% อ่างเก็บน้ำคลองสะพานหิน 97.47% เกณฑ์น้ำดีมาก 100% ขึ้นไป คืออ่างเก็บน้ำด่านชุมพล 106.70% อ่างเก็บน้ำวังปลาหมอ 101.70% รวมปริมาณน้ำเก็บกักปัจจุบัน 160.097 ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุรวมที่สามารถเก็บกักได้ 184.065 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 86.98% โครงการชลประทานตราด สำนักชลประทานที่ 9 ดำเนินการวางแผนจัดสรรน้ำในพื้นที่ชลประทานแบบประณีต เฝ้าระวัง และเตรียมพร้อมรับมือเอลนีโญ เน้นเก็บกักน้ำในเขื่อนและแหล่งน้ำต่างๆ ให้ได้มากที่สุด พร้อมทั้งขอความร่วมมือทุกภาคส่วน ร่วมใจกันประหยัดน้ำ ลดเสี่ยงปัญหาขาดแคลนน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ที่สำคัญทำการประชาสัมพันธ์ถึงปรากฏการณ์เอลนีโญที่จะส่งผลต่อสถานการณ์น้ำให้ประชาชนและเกษตรกรได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายกรมชลประทาน ควบคู่ไปกับการปฏิบัติตาม 12 มาตรการรับมือฤดูฝนปี 2566 เพื่อบรรเทาปัญหาที่จะเกิดกับประชาชนและเกษตรกรให้ได้มากที่สุด
สำหรับการรับมือปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศว่าจะมีฝนทิ้งช่วงนะครับก็ทางชลประทานตราดเนี่ยก็ได้ติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้ติดตามการประชุมคณะกรรมการของกรมชลประทานทุกวันจันทร์นะครับก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเตรียมน้ำในอ่างเก็บน้ำทั้ง7แห่งที่สำคัญของตราดนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของเรื่องของอุทกภัยนะครับในจังหวัดตราดเนี่ยก็จะมีอำเภอเขาสมิงกับอำเภอบ่อไร่นะครับก็ทางชลประทานก็ได้มีการประสานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ตลอดนะครับว่าเราก็จะมีการแจ้งเตือนกับราษฎรมีการควบคุมปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ย บริหารจัดการน้ำโดยการระบายน้ำให้สอดคล้องกับการขึ้นลงของน้ำทะเลนะครับในเรื่องของเครื่องมือเนี่ยก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับตามจุดที่เคยเกิดปัญหาน้ำท่วม ชลประทานตราดเองเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับให้เกษตรกรและก็ให้ราษฎรทั่วไปได้ทราบเรื่องของปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยแล้วก็เรื่องฝนทิ้งช่วงเนี่ยซึ่งจะมีผลกระทบซึ่งปีหน้าก็น่าจะ มีความรุนแรงมากขึ้นนะครับเราก็ได้ให้ทางราษฎรหรือเกษตรกรเนี่ยได้เตรียมพื้นที่ของตนเองนะครับในการสำรองน้ำไว้ในการใช้ในช่วงฤดูแล้งครับ
ในการติดตามสถานการณ์ส่งน้ำเพื่อเตรียมที่จะรับมือฤดูฝน โครงการชลประทานตราดได้ดำเนินการบริหารจัดการน้ำให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรผู้ใช้น้ำในพื้นที่ดำเนินการจัดสรรน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ตามลำดับความสำคัญของกิจกรรมการใช้น้ำตรวจสอบปริมาณน้ำที่ส่งไปในพื้นที่มีความเพียงพอและเป็นไปตามแผนการส่งน้ำของโครงการให้เกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสามัคคีภายในกลุ่มผู้ใช้น้ำเป็นการสร้างความเข้มแข็งขององค์กรผู้ใช้น้ำการสร้างกระบวนการเรียนรู้เป็นประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมในการช่วยแก้ปัญหาในพื้นที่ชลประทานอย่างแท้จริง